สวัสดีครับ ผมวาชิ เกมเมอร์นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวสติกเกอร์น้องเหลี่ยมกันนะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้เรากดไปที่ตรงนี้นะครับผม แป๊บหนึ่งนะ เอางี้ดีกว่า ไปแล้วเราก็กดไปเลยนะครับ ให้พิมพ์ว่า น้องเหลี่ยมนะครับ ไม่ใช่น้องเหลี่ยมธรรมดานะครับผม นะครับ น้องเหลี่ยม แสนซนด้วยนะครับผม นี่ ค้นหาเสร็จปุ๊บนะครับ ให้เราไปกดที่ Creator นะครับผมตรงนี้เลย กดเข้าไปเราจะเจอน้องเหลี่ยมนะครับ เราก็ทำการกดไปตรงนี้เลย พอเรากดเข้าไปนะครับ เราก็จะเจอน้องเหลี่ยมนะครับผมสติกเกอร์อันนี้นะครับ เราจะใช้ในสถานการณ์ไหนก็ได้นะครับ สถานการณ์นะครับ เช่น เราทะเลาะกับเพื่อน แล้วกดไปเลยจะไม่ทน เราอยากแบบโชว์เพื่อนก็เนี่ยเดี๋ยวโชว์ไปเลยนะครับ ว้าวอะแบบเฮ้ยเพื่อนมันเอาอะไรเจ๋งๆมา ก็แบบว้าว อันนี้ทุกคนคงรู้อยู่แล้วเนาะว่าเวลาเพื่อนอธิบายอะไรมา แล้วก็ไม่เข้าใจต่อด้วยอธิบายนะครับ ถ้าเรามีงานแล้วก็ส่งนี้เลย เราปั่นงานอยู่ อันนี้สำหรับยังไม่อยากตอบหรือคิดคำตอบไม่ออก ก็กดนี่เลย คิดคำตอบอยู่ เปรหน่อยสำหรับใครที่มีแฟนหรือไม่มีแฟนนะครับ อยากให้คนแบบซื้อของให้เราเนาะเราก็ส่งลิงก์ไปให้เขา แล้วก็ส่งสติ๊กเกอร์นี่เลยรัวๆไปหน่อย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 รัวๆเลย อันนี้ก็สติ๊กเกอร์โอเค ปกติสติ๊กเกอร์หยุดแบบเพื่อนมันคุยกันเยอะเกินไป แล้วก็ส่งนี่เลย หยุด อันนี้ก็เวลาใช้สวัสดีแบบไม่รู้ว่าจะเริ่มทักยังไงก่อนนะครับ นี่คือถูกต้องผิด อันนี้คือเราจะหลับแล้วนะครับ อันนี้เอาไว้เล่นๆนะครับ แบบว่าเราแจกการ์ดรวยไปนะครับ และอันนี้ก็คือถูกใจนะครับ สิ่งนี้ ถ้าใครอยากซื้อ หรือว่าอยากได้นะครับ ให้มากดตรงนี้เลย นี่ หรืออยากซื้อให้เพื่อน ให้มากดตรงนี้นะครับผม แต่ว่าอันนี้ผมดาวน์โหลดเรียบร้อย มูลค่าเพียงแค่ 30 เหรียญลาย หรือราว 30 บาทนะครับ ขอบคุณครับ